ไปครับน้องๆครับผมครั้งต่อมาเลยครับผมตรงวันนี้ฮะสี่ห้าเครดิตนี้ไม่ได้ก็เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv นะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่ก็อยู่ในเว็บรหัสเทพนะครับผมก็ วันนี้นะผมพี่ว่าจะมาสุ่มนะครับผมเป็นสุ่มชุด อ่าไฮไลท์คนดังอีกเช่นเคยนะครับผมตามนั้นเลยนะน้องๆครับ ก็น้องคนไหนนะผมอยากลองมาสุ่มนะผมก็ ลองมาดูกันนะผมวันนี้ก็พี่ก็ไม่รู้ว่ามีงบเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามีงบเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูวิธี อ่าการเติมเงินแล้วก็วิธีการสมัครกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับผม โอเคครับปะ โอเคทุกคนก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับผม ทาง IDThep นะผมมีโปรโมชั่นนะผมเปิดเว็บใหม่นะผมเติมเงินและสุ่มได้เพชรคูณสองนะครับผมคือ อ่าหมดเขตนะครับผมคูณสองวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะ ซึ่งก็ใกล้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็น้องๆคนไหนอยากเติมนะครับผมอยากเติมนะครับผมหรืออยากจะมาลองสุ่มเว็บนะครับผมก็ลองมาดูกันได้นะครับผมก็ไม่แพงนะผมตามนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็มาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับโอเคผมก็วิธีการสมัครนะครับผมก็ คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็มันจะมาโผล่หน้านี้นะครับผมทุกคนครับก็ให้เรานะครับผมใส่ user ที่เราต้องการนะผมคือตรงนี้นะผมสำคัญมากนะผมเป็นรหัสที่เราจะต้องใช้เข้าไปอยู่ในเว็บนะผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะนี่นี่ อ่า password นะผมให้เราใส่อะไรก็ได้นะผม ที่เราจำได้นะผมขอให้จำได้นะผมเพราะว่าตรง user แล้วก็ password นี่คือต้องคือทุกคนต้องจำให้ได้นะครับผม ใส่ password นะผมใส่อะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็อ่า password ตรงนี้นะผมให้ใส่เหมือนกันนะผมกับตรงนี้นะผมตามนั้นนะผมใส่เหมือนกันนะสองสองอันนี้นะผมอันนี้กับอันนี้นะฮะแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะผมแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะฮะก็ตอนนี้พี่ก็ได้สมัครไว้แล้วนะน้องๆครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินกันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมก็เข้ามาในเว็บเรียบร้อยนะผมก็วิธีมาดูวิธีการเติมเงินนะผมให้เข้าไปที่เติมเงินทางด้านบนเนี้ยผมตอนนี้ก็มีแต่อ่าเติมแบบซองของขวัญอย่างเดียวนะผมน้องๆครับผมก็กดเข้าไปเลยนะผมก็สำหรับใครนะผมที่ยังไม่รู้นะครับผม ใครที่ยังไม่รู้นะผมก็คือนี่นะครับผมให้เข้าไปที่นี่นะผมเปิดแอป True Money Wallet นะครับผมเปิดเข้าไปที่ True Money Wallet นะผมแล้วก็ไปที่ ส่งอ่าส่งซองของขวัญนะผมแล้วก็มันจะมีตามนี้เลยนะผมใส่จำนวนเงินที่ต้องการนะผมแล้วก็เลือกตามนี้เลยนะผมแบ่งจำนวนที่เท่ากันแล้วก็ใส่อย่าลืมใส่นะครับผมว่าหนึ่งนะฮะใส่เลขหนึ่งไปด้วยนะครับผมก็คือให้ให้คนเดียวนะครับผมแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับผมพอกดยืนยันเสร็จนะครับผมมันจะมีให้กดคัดลอกลิงก์นะผมให้กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมเหมือนที่เหมือนที่อ่าที่เขาแนะนำไว้นะครับผมแล้วก็พอกดคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะผมให้มาหน้านี้ผมมาใส่ลิงก์ของขวัญตรงนี้เลยนะครับน้องๆครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับผมก็ โอเคครับผมเมื่อเติมเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า พี่จะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมก็ไปดูกันดีกว่าครับผมไปเลยโอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมพี่หลังจากคลิปที่แล้วนะผมพี่ได้สุ่มนะครับผมไปคือแบบหมดไปแค่ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงไม่ถึงหกสิบนะครับผมประมาณห้าสิบเจ็ดเครดิตนะฮะ ก็ห้าสิบเจ็ดเครดิตนะครับผมได้มา หนึ่งพันแปดสิบแปด เพชรนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่จะ มาสุ่มต่อนะครับผมก็พี่อยากได้ชุดไฮไลท์นะครับผมตามนั้นเลยนะฮะ เขาก็น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละเออดูลักษณะแล้วนะครับผมจัดไปครับน้องครับ จัดไปครับผมครั้งแรกครับผมจังหวะนี้ฮะ เรียบร้อยครับผมก็เครดิตมาครับผมไปกันต่อครับผมมากันต่อครับผมตอนนี้นะฮะไปนะครับผมหมดไปไม่เท่าไหร่เนี่ยครับผม โอเคเป็นเครดิตอีกรอบหนึ่งเลยครับเครดิตอีกแล้วครับผมหมุนกันไปต่อเลยนะฮะหมุนกันต่อเลยครับผมจังหวะนี้ฮะ จะได้เพชรเอาเราได้เพชรมานะครับหนึ่งครั้งนะครับผมโอเคเราได้หกสิบแปดเพชรมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะมาทุกคน มามาทุกคนมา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 และเรียบร้อยครับผม เครดิตครับเครดิตอีกแล้วครับผมตรงนี้มาทุกคน มาทุกคนหรือเฮ้ยทุกคนหรือว่าหรือว่าเราต้องเฮ้ยหกสิบแปดมาแล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคือทุกคนพี่ไม่ค่อยไอ้แล้วเนี่ยเอออยากได้อยากได้เป็นชุดละเออเราลองคูณสุ่มคูณสองไหมทุกคน คูณสองสักหน่อยไหมกดเพื่อเพิ่มโอกาสสักหน่อยไป โอเคตอนนี้นะผมเราจะหมุนครั้งสิบแปดเครดิตนะผมก็คือน่าจะมีสิทธิ์เพิ่มหรือเปล่ามามาหมุนกันทุกคนมาหมุนกันครับผม มาหมุนกันครับผมมาเรียบร้อยผม อือหือเครดิตอีกแล้วครับผมเกลือเกลือไปฮะมาหมุนอีกหนึ่งนะครับผมหมุนอีกหนึ่งครั้งนะผมในวันนี้ฮะ หมุนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม โอเคก็ยังออกเครดิตอยู่นะฮะจังหวะนี้นะฮะอืมยังออกเป็นเครดิตอยู่นะครับน้องๆครับผมโอเคมากันต่อครับผมจังหวะนี้ฮะทุกคน มาสี่สิบห้าเครดิตครับผมสี่สิบห้าเครดิตก็ยังออกอย่างนี้อยู่อะครับน้องๆ โอเคมาถ้าออกคือถ้าออกสี่สิบห้าเครดิตถ้าสี่สิบห้าเครดิตไม่ออกก็เราคงจะต้องไปกดธรรมดาอีกเหมือนเดิมนะครับผมจังหวะนี้ฮะไปทุกคนเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมไป ไปครับน้องๆครับผมครั้งต่อมาเลยครับผมตรงวันนี้สี่ห้าเครดิตนี้ไม่ได้ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยพี่ได้เฮ้ยทุกคนชุดไฮไลท์ครับผมก็เรียบร้อยแล้วผมเราได้ชุดไฮไลท์นะครับผมก้ามทองครับผมตรงนี้ เรียบร้อยครับผมตรงนี้ก็เหลือสามสิบสามเครดิตก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทักเพจกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมไปทักเพจกันดีกว่าครับไปทุกคน โอเคครับผมก็พี่ก็ได้ทักเพจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ตอนนี้นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็คือเขาพี่ก็ถามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ให้อ่าทางเว็บนะครับผมก็ให้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามาเข้าเกมมาดูกันดีกว่านะครับผมว่า มันจะได้จริงหรือเปล่านี่ครับผมตามนั้นเลยนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมไปโอเคครับผมก็ตอนนี้พี่ก็ได้เข้ามาอยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนครับก็เป็น ไอ ดี หมวก F ก้ามทองนะครับผมตามนั้นเลยนะครับผมน้องๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะมาสุ่มนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมการลงทุนการลงทุนนะครับผมย่อมมีความเสี่ยงนะครับน้องๆครับผมก็แล้วแต่ดวงน้องๆจะได้หรือเปล่านะผมยังไงวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนครับ